สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อ้อจะมา พี่อ้อพากินช่องอึมปี้บ้านดง Channel นะคะ อึมปี้ บ้านดง อึมปี้แปลว่าบ้านดงนะคะ ก็ อ่านภาษา จริงแล้วก็ภาษาแปลไปในตัวเลยนะคะอึมปี้บ้านดง Channel ก็คือบ้านดง Channel เหมือนเดิมนะคะ บางคน <laughs> คิดลึกไปนิดนึงนะคะ <laughs> อึมปี้อย่างนี้นะคะ ก็คิดว่าไปทำอะไรหรือเปล่า แต่ความจริงไม่ใช่นะคะ อึมปี้ก็แปลว่าบ้านดงนั่นแหละค่ะ เพื่อไม่ให้งง ก็เลย พูดภาษาบ้านพี่ไปด้วย แล้วก็แปลภาษาไทยไปให้ด้วยแล้วพร้อมแล้วนะคะ วันนี้พี่อ้อบ้านดง Channel พี่อ้อพากินจะพามากิน นี่ค่ะ ผักอบนะคะ ที่เขากำลังฮิตอยู่ใน TikTok แล้วก็ YouTube ตอนนี้นะคะ ก็เลยอยากกินกับเขามั่งนะคะ ก็เลยซื้อมาสั่ง ให้พี่สาวซื้อมาให้นะคะ พี่อ้อมารู้ความจริงอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ว่า ผักอบนี่นะคะ ถ้าคนไหนซื้อไปแล้วรู้สึกว่ามันเหนียว มันไม่กรอบ มันไม่โอเค ปัญหาเดียวที่แก้ได้เลย มันสามารถแก้ปัญหา เหนียวแล้วก็ไม่กรอบได้เลยนะคะ เอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้คืนนึงนะคะ เช้ามากินกรอบทุกอย่างค่ะ พี่อ้อลองทำมาแล้วนะคะ อันนี้พี่อ้อลองทำมาแล้ว นี่ก็จะมาลองถุงที่2ให้นะคะ เพราะว่าถุงแรกกินหมดไปแล้วนะคะ ตอนแรกพี่อ้อได้มาก็พุทรารู้สึกว่าจะเหนียว มีพุทราเหนียว แล้วก็มี เหมือนมันม่วงบางอันค่ะจะเหนียว แต่ว่า นี่นะคะนี่ เขาให้อันนี้มาแค่อันเดียวนะคะ ต่อถุงหนึ่ง หอมค่ะ ตอนแรกมันก็ เนี่ยพุทราอันบอกไว้ก่อนเลยว่าพุทราตอนแรกมันไม่ได้กรอบนะคะ มันเหนียวค่ะ แต่พี่อ้อไปแช่ตู้เย็นแล้วมันก็ เห็นไหมทุกคน มันก็กรอบเลย เห็นไหมคะ แก้ปัญหาง่ายๆค่ะ เอาไปใส่ตู้เย็นเลยค่ะ อะไรที่ไม่กรอบ ที่แม่ค้าเขาส่งมาแล้วมันรู้สึกว่าไม่กรอบ มันเหนียว มันไม่กรอบ มันไม่โอเค ไม่ตามปก ไม่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แล้วใส่ตู้เย็นเลยค่ะ ปัญหาทุกอย่างจะหมดไปค่ะ เชื่อพี่อ้อเลยค่ะ พุทราที่เขาว่าไม่อร่อยอะฮะ อร่อยมากค่ะตอนนี้พอยัดใส่ตู้เย็นแล้วอร่อยมาก เห็นไหม ฟันแทบหักกันเลยทีเดียว นี่กระเจี๊ยบนะคะ